หลังจากเถียงกันอยู่นานตำรวจตั้งด่านรีดทรัพย์ดาราสาวไต้หวันหรือดาราสาวไต้หวันกุเรื่องใส่ร้ายตำรวจ สุดท้ายออกมายอมรับนะครับมีการไปรีดเงินเขาจริงๆ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท งานนี้มันเกิดอะไรขึ้นในด่านแน่คืนนั้นแล้วพวกนี้จะโดนอะไรบ้างสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช หลังจากมีการโพสต์ออกโซเชียลโต้ตอบกันอยู่นานนะฮะกรณีดาราสาวไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทย กลับจากผับถูกด่านสน.ห้วยขวางเรียกตรวจ แล้วมาอ้างนะฮะว่ามีการถูกตำรวจรีดเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาท นะฮะอ้างว่าไม่มีพาสปอร์ตจะถูกกักตัวสุดท้ายจ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน เพื่อแลกกับอิสรภาพและได้กลับหลังจากกลับประเทศมีการโพสต์โซเชียล ไอ จี เรื่องร้อนไปถึงสน.สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะมีการออกมาสืบสวนเรื่องนี้ ส่วนฝ่ายตำรวจก็ไม่ลดความพยายามมีการออกมาแฉนะฮะดาราสาวเมามากเอาแก๊ปมาให้ปากคำ ว่าในคืนนั้นกักแค่สี่สิบห้านาทีและตำรวจใจดีมีการตรวจเจอบุหรี่ไฟฟ้าแต่ไม่ดำเนินคดีมีการปล่อยไปเพื่อเห็นแก่การท่องเที่ยวบชน.นะฮะก็คือกองบัญชาการนครหลวงก็มีการออกมาชี้แจงว่าคืนนั้นมีการตั้งด่านจริงนะฮะมีตำรวจเจ็ดนายจากชุดปราบปรามนะฮะไปตั้งด่านตั้งจุดสกัด แต่ทีนี้หลังจากมีการโต้ตอบกันอยู่นานก็มีการปล่อยคลิปว่าดาราสาวไต้หวันมีการสูบบุหรี่จริงคืนนั้นมีการกักไว้แค่สี่สิบนาทีนะฮะแล้วก็มีแกล็บมาให้ปากคำแต่เชื่อไหมกล้องบริเวณหน้าด่านสถานทูตจีนไม่ปรากฏนะครับหาย คลิปที่หมวกตำรวจก็ไม่โผล่ออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแถมแกล็บก็มีการมาบอกว่าเมามาก วันนั้นดาราสาวและเพื่อนเมามาก ทีนี้ปรากฏว่ามีเพื่อนของดาราไต้หวันนะฮะซึ่งไปดื่มเหล้ากันในคืนนั้นด้วย เป็นแฟนมีแฟนชาวไทยก็บอกว่านั้นตนให้แฟนนะฮะ จ่ายเงินให้จริง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมีคลิปยืนยัน นะฮะเอาละสินะฮะ ทางผบ.ตร.ก็มีการสืบสวนเรื่องนี้นะครับโดยมีการส่งพันตำรวจ พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมเมธีนะฮะเป็นผู้การสืบนครบาลมีการส่งไปสอบปากคำทางดาราสาวนะครับหลังจากสอบสวนเสร็จออกมา มีการมาแถลงการเลยยอมรับนะฮะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนื่องจากมีการสอบสวน เจ้าหน้าที่ทั้งเจ็ดนายมีหนึ่งในกลุ่มเจ็ดนายยอมรับสารภาพว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะฮะไม่รู้ว่ายอมรับด้วย ลูกผู้ชายแมนๆหรือว่าบอกจำนนต่อหลักฐานทีนี้ถามว่าในคืนเกิดเหตุเรามาดูเรื่องนี้ชัดๆดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะฮะทำไมไปเรียกเงินของต่างชาติเขาเยอะขนาดนั้นมันใช้อำนาจหน้าที่อะไรใช้เทคนิคอะไร ถ้ามองตามรูปเกมนะฮะในคืนนั้นดาราสาวคงจะมีการไปเที่ยวจริงล่ะเที่ยวผับ กลับมานะฮะอาจจะบอกเฮ้ยได้ไปเที่ยวกูจะพกทำไมพาสปอร์ต อาจจะไม่ได้เอาไปหรือเอาไปไม่ครบทุกคนก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้ามองตามกฎหมายบ้านเรานะฮะการไม่พกพาสปอร์ต โดยปกติไม่ได้มีบทบัญญัติในการที่ว่าไม่พกแล้วจะเป็นความผิดมันไม่เหมือนพรบบัตรประชาชนนะฮะถ้ากรณีบัตรประชาชนมาตราสิบเจ็ด ไม่พกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเมื่อขณะถูกเรียกตรวจจะมีความผิดปรับไม่เกินสองร้อยบาท แต่หนังสือเดินทางไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้มีกฎหมายกำหนดเหมือนพรบบัตรประชาชน แต่กรณีว่าคุณไม่เอาไปนะฮะตามพรบคนเข้าเมือง นะจะมีอำนาจนะฮะพรบคนเข้าเมืองสองห้าสองสองจะมีอำนาจในการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีอำนาจในการกักตัวแจ้งข้อหาเบื้องต้น แต่ภายหลังถ้าคุณนำพาสปอร์ตหรือนำหนังสือเดินทางมาชี้แจงเขาก็ปล่อยนะฮะแต่ตรงนี้มันเกิดอำนาจในการจับในการแจ้งในการกักตัวขึ้นแล้วนี่แหละมันเลยมีอำนาจในการที่ว่าเฮ้ยถ้าต่างชาติไม่พกพาสปอร์ตโดนกัก หรือไม่ได้ไปต่อนะฮะต้องอยู่ที่สน.จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกให้แท็กซี่กลับไปก่อนแล้วจนมาขึ้นแท็กซี่คันใหม่กลับไปคือเกิดปัญหาตรงนี้ แต่ในส่วนบุหรี่ไฟฟ้าบอกเฮ้ยไม่แจ้งข้อหาได้เหรอ ปกติบุหรี่ไฟฟ้านะฮะการที่เราไปตรวจพบจะถือว่ามีความผิดนะครับตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งถือว่าผู้ใดนำเข้าสิ่งของซึ่งไม่สามารถที่จะอนุญาตให้นำเข้าได้ นะครับจะผิดตามพรบนำเข้า นะครับ แต่จะผิดในประกาศของกระทรวงพาณิชย์ก่อนในเรื่องการประกาศว่าบุหรี่ไฟฟ้าและปารากุเป็นสิ่งของต้องห้ามไม่สามารถนำเข้าในราชอาณาจักรได้ แต่ในส่วนมาตรา ยี่สิบ ก็คือกำหนดโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับนะฮะห้าเท่าของอัตราสินค้าที่นำเข้าตรงนั้น เป็น การนำเข้าพรบ ส่งออก นะครับตรงนี้ถือว่ามีความผิด แต่การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจเจอแล้วบอกให้กูไม่จับ ไม่จับได้ยังไงไม่จับคุณก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นี่แหละถือเป็นส่วนหนึ่งของการที่บอกเฮ้ยทำไมคุณไม่ได้ไปต่อคุณหมดสิทธิ์ไปต่อคุณไม่พกหนังสือเดินทางคุณมีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครองอันนี้คือโดนสองเด้งสองกระทง พอหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเห็นไหมสองหมื่นเจ็ดปล่อย ปล่อยก็คือปล่อยทั้งบอกเฮ้ยมีแถมโปรโมชั่นทั้งไม่พกหนังสือเดินทางอ้วไม่ตรวจปล่อยอนุโลมมีบุหรี่ไฟฟ้าอ้วไม่จับแม้จะผิดตามมาตรา ยี่สิบ ของพรบนำเข้าก็ช่างนะฮะยกให้สองกระทง ตรงนี้จึงเป็นที่มาของการใช้อำนาจในการเรียกรับ แล้วตกลงมีความผิดอะไรแน่พี่อานนท์ ความผิดในส่วนนี้เราต้องมาดูก่อนนะฮะว่ากรณีว่าการตั้งด่านนะถ้าเป็นการตั้งโดยชอบ ตรงนี้อย่าอย่าเรียกว่าตั้งด่านเขาเรียกจุดสกัดซึ่งสามารถตั้งได้โดยผู้กำกับสน.สามารถอนุญาตให้ตั้งจุดสกัดได้แต่ต้องมีกำหนดระยะเวลาเมื่อครบแล้วต้องสลายตัวทันทีนั่นก็คือออกคำสั่งง่ายผู้กำกับสามารถสั่งตั้งได้ ทีนี้กรณีว่าตั้งโดยชอบคุณก็จะเป็นเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่โดยชอบ นั่นการที่คุณไปเรียกรับทรัพย์สินเขานะฮะก็ถือว่าคุณมีอำนาจและหน้าที่จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเพื่อตนเองหรือผู้อื่นเพื่อในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะฮะจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือประหารชีวิต แต่กรณีบอกถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีหนังสือแต่ไปแกล้งแจ้งข้อหาเขาหรือไปยัดข้อหาเขาอันนั้นจะผิดตามมาตราหนึ่งสี่แปดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบ แต่ถ้าบอกให้เรื่องนี้ถ้าบอกว่าจะชงออก ช่วยเหลือกัน ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเขาตั้งด่านโดยไม่ชอบนะฮะแอบตั้งอยู่นอกเวลาราชการนั่นคือเฮ้ยมันหลุดทั้งหมดเลย นะฮะหลุดยังไงพี่อานนท์ ก็ในเมื่อคุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานขนาดนั้นคุณไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ขนาดนั้น แต่มาตราหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้าหรือหนึ่งห้าเจ็ดก็แล้วแต่ มันจะต้องเป็นความผิดคือคุณต้องเป็นเจ้าพนักงานและมีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติการตามหน้าที่ คุณจึงจำเป็นว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติไม่ชอบ แต่ถ้ากรณีด่านไม่ชอบนอกเวลางานบอกเฮ้ยหลุดหมดเลยเว้ย ถ้าจะช่วยกันนะถ้าจะช่วยกันบอกด่านไม่ชอบอยู่นอกเวลางานเจ็ดคนนอกเวลางานหมด จะโดนแค่วินัยร้ายแรงนะฮะฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติทำให้เสื่อมเสียต่ออ่าระเบียบของตำรวจนะฮะทำให้เสื่อมเสียตรงนี้อาจจะเป็นวินัยร้ายแรงถึงกับไล่ออกได้แต่คดีอาญาหลุดหมดประทานโทษถ้าจะช่วยกันนะตรงนี้ต้องมาดูกันดีๆ แต่ส่วนที่ดาราสาวบอกให้ไปแจ้งตำรวจสากลเพื่อที่จะให้มาจับตำรวจไทย ในเรื่องนี้ก็ตำรวจสากลเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมาจับก้าวก่ายเขตอธิปไตยของไทยแต่เพียงแต่ว่าเขาจะทำการสืบสวนสอบสวนและส่งข้อมูลเข้ามาเพื่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่ไทยว่าพบการกระทำความผิดเพื่อให้ทางตำรวจไทยดำเนินคดีกันเองนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าการสอบสวนครั้งนี้จะชอบไม่ชอบถ้าด่านชอบหนึ่ หนึ่งสี่เก้า เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติเรียกรับผลประโยชน์เพื่อปฏิบัติการตามหน้าที่ และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติไม่ชอบ หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติไม่แจ้งเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ แล้วก็เรียกรับเพื่อไม่ดำเนินคดีในข้อหาพกพาไม่พกพาหนังสือเดินทาง แล้วก็ ปล่อยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ส่วนไอ้คนที่ซวยด้วยคือไอ้คนขับแกร็บ อาจจะโดนข้อหาให้การเท็จเป็นพนักงานเท็จ นะครับ ตรงนี้จะโดนร่วมกวนเขาไปด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่งานนี้ถือว่าเสื่อมเสียมากนะฮะ อับอายกันทั้งประเทศเลย แต่ต้องมารอผลสอบกันต่อไปว่าจะเสียมากกว่านี้ไหม แต่มีเคสสาระความรู้ดีๆ ทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคย วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ